วันนี้นะครับ มากับทีมงาน วันหยุดเป็นวันแรงงานนะครับ ช่วงเช้าฝนตก พอช่วงบ่ายแดดออกนี่รวมตัวกันเลยครับ วันนี้ไม่รู้ว่าคนนำทัพนำทีมจะพาไปต่อตรงไหนนะครับ ลุ้นครับไปกันหลายต่อหลายคนสนุกดีครับ ไปกันทั้งหมด หกคนนะครับวันนี้ หลังฟ้าเปิดนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะ ออกกันคนละต่อนะครับ วันนี้เอานกต่อ ตัวใหม่นะครับเอามาต่อยังไม่มีชื่อนะครับว่าจะตั้งชื่อ เจ้าตีใหญ่นะครับ ตัวนี้ ตั้งชื่อมันเจ้าตีใหญ่ อากาศก็ครึ้มๆนะครับ เมื่อเช้านี้ทั้งฝนทั้งลมมืดตึ๊บตกแรงนะครับ วันนี้ก็ ฟ้าเปิด ลุยกันเลยครับ ออกมาต่อเลยครับ โทรตามกิ้งกังกิ้งกังเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้น หมายนะครับ ที่ไปต่อนะครับ ว่าที่ไหนแล้ว วันนี้จะมีนก ขันหรือเปล่า หรือว่าจะอมนะครับ หรือจะมีแต้มหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามนะครับ อันนี้จะเป็นสภาพไม้นะครับ เป็นกรงซุยนะครับ มีเอานกต่อพาดตัวนี้นะครับ มีพาดเสร็จมานั่ง ลบนะครับ นี่บรรยากาศ นี่ก็อีกคนเนี่ยต่อ เสียงอยู่นกต่ออีกตัวครับ กระจายกันไปนี่ก็ด้านล่างครับ นี่จะเป็นสภาพใหม่ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่านะครับ ได้ยินแต่เสียงนกต่อนะครับ ฮะ อืม เออ อันนี้เปลี่ยนเป็นหมายที่สองแล้วนะครับ หมายแรกนกป่าไม่ขันนะครับ หาหมายสองนะครับ อยู่ตามชายคลองนะครับ นี่จะเป็นหมายสภาพหมายนะครับ พาดอยู่ต้นไอ้นี่ครับ หางนกยุงเนี่ยครับ นี่ครับ นี่เป็นทีมงานครับ มีทีมงานแล้ว นี่สภาพไม้แถวๆนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้นกต่อคันแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นเราติดตามว่ามีนกป่าเข้าไหมครับ เปลี่ยนไม้ครับ นกป่าเงียบกิ๊บเลยครับ อากาศไม่ค่อยดีกับนกไม่คึกนะครับ เดี๋ยวรอดูไม้ไหม้ครับ